เดี๋ยววันนี้จะมาดูคลิปแบบยาวๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งนะคะ เนี่ยขาลายเห็นไหมคะ ดูสิ อย่างนี้กินได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มันแก่แล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ก็กินได้ ถ้าเป็นขาลายอย่างเงี้ยกินได้ค่ะ แต่แก่แล้ว มาไม่ทันเขาเลย นั่นค่ะอีกลูก เห็นไหมคะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูเห็ดแครอทด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเห็ด อันนี้เขาเรียกเห็ดแครอทนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่เขาเรียกว่าเห็ดแครอทนะคะ กินได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ขามันจะเป็นสีส้มๆ เห็นไหม เรียกเห็ดแครอท เนี่ยค่ะ เห็ดแครอท เนี่ยมันขึ้นตามถนนเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เห็ดแครอทเห็นไหมคะ เนี่ย เยอะเลยค่ะ มันจะเป็นสีแครอทเห็นไหมคะเนี่ย เห็ดแครอท เขาว่าอร่อยนะคะเนี่ย เดี๋ยวดูข้างในเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็ดแครอท นี่อันนี้เล็กค่ะเนี่ย นี่ค่ะ อันเล็กเห็นไหมคะ เห็ดแครอท อู้ย เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีก็จะเป็นเหมือนแครอทเลย อุ้ย มีลูกเขาด้วย นี่ค่ะ เห็ดแครอท เนี่ยเขาจะขึ้นตามป่าแบบนี้นะคะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เขาจะเดินตามป่าขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ป่าที่นอร์เวย์ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นตามข้างทางมั่ง ในป่าบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีอีกไหม เดี๋ยวเราค่อยๆเดินนะคะ เห็ดแครอทค่ะ น่าจะไม่มีแล้วค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ เดินหาเห็ด นี่ค่ะ ก็จะมีอีกเห็นไหม นู้นเนี่ยเยอะเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ เป็นพุ่มเลยเห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ ดูสิคะ โอ้โห เยอะมากเลยอะ ดูสิคะเนี่ย เยอะมาก ดูสิคะ เยอะเป็นพุ่มเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย เห็ดเยอะมาก ปีนี้ดูสิ เห็ดแครอท เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ จะมีอีกไหมเนาะเนี่ย พาไปที่มาเดินค่ะ ก็เลยแวะมาเดินดูเห็ด นี่ค่ะ ไปนี่มานี่ลูก นี่ค่ะเห็ด ดูสิ หมดแล้วค่ะ ไม่มีละ มันจะมีเป็นบางช่วงค่ะ ถ้าเขาขึ้นเขาจะขึ้นแบบ เป็นกลุ่มนะคะ เป็นครอบครัว เนี่ย ทางก็จะประมาณนี้ ที่นี่ป่าไม่น่ากลัวนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยมันจะขึ้นเต็มเลยเห็นไหมตามข้างทาง นี่ค่ะ ดูสิคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ เห็ดแครอทเยอะมาก โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ เห็ดแครอท เห็นไหมเขาจะเหมือนแครอทมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย เยอะมากเลย ดูสิคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ เก็บเห็ดด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ